สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ พร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้จะมีชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ข้อมือนพรัตน์งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และเพชรกุหลาบ 33 เม็ด รวม 30 ตัง น้ำหนักรวม 12.13 กรัม ความยาว 16.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 35,500 บาท เป็นงานเก่านะครับ ชิ้นนี้งานเก่าแล้วก็มาในสภาพที่พร้อมใช้งาน ตัวพลอยนพรัตน์นะฮะ เขาจะมีตำหนิในเนื้อพลอยแล้วก็ตำหนิจากการใช้งานบ้างนะครับสำหรับตัวพลอย ส่วนตัวเพชรกุหลาบเล่นไฟดีครับ ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนไม่บุบบี้ ตัวล็อกแข็งแรงดี พี่ๆนะครับหลายท่านชอบงานนพรัตน์และก็ชอบที่เป็นนพรัตน์แบบงานเก่า ชิ้นนี้มาแล้วนะครับ อยากให้พี่ๆเนี่ยมีไว้จริงๆ ตัวชิ้นงานหน้ากว้างกำลังสวย เหมาะที่จะใช้ใส่ติดข้อมือนะครับ เรียกความโชคดีแล้วก็เรียกนะครับ โชคลาภต่างๆเนี่ยให้เข้ามาสู่ตัวเราในชีวิตประจำวัน อันนี้ใส่เทียบขนาดกับหน้าข้อมือต้นจะได้หน้ากว้างประมาณนี้ อย่างที่บอกนะครับ ชิ้นนี้งานเก่ามีตำหนิในตัวพลอยบ้างนะครับ แหวนเพชรซีกลูกโลกสามเหลี่ยมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกแบบไม่รองซับ รวมทั้งวงอยู่ที่ 5.46 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ 1 เม็ดขนาด 1.43 กะรัต เพชร 10 เม็ด รวม 1.19 กะรัต และเพชรอีก 34 เม็ด รวม 2.84 กะรัต น้ำหนักรวม 12.12 กรัม ขนาดแหวน 56 ราคาขาย 155,000 บาท คุ้มมากๆเลย พี่ๆดูตัวเรือนพุ่ม แล้วก็ดูน้ำกับประกายของตัวเพชรลูกโลก สวยแล้วก็อลังการนะครับสำหรับชิ้นงานนี้ ตัวเพชรซี่เหลี่ยมลูกโลกนะครับ เรือนยอดเนี่ยได้เม็ดใหญ่ มีความแวววาว แล้วก็จะมี ตำหนินะครับของตัวเพชรซีกบ้างนะครับ รอยแตกบินร้าวมีบ้าง ส่วนตัวเรือนอย่างที่บอกครับ ก็คือเป็นเรือนพุ่มที่เห็นชัด จัดเต็มมากๆมาในดีไซน์เน้นความชัดเจน เน้นความตระการตานะครับของเพชรเม็ดใหญ่ CF นะครับ ต่างหูห่วงเพชรประดับมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยมรกตแซมเบียเพชร 16 เม็ดรวม 40 ตังน้ำหนักรวม 8.43 กรัมหน้ากว้าง 0.8 คูณ 1.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 27,500 บาท งานเรียบโก้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ดูดีในทุกๆโอกาสมากๆเลย ใส่ทำงานก็ดูเรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานเนี่ยดีไซน์สวย เขาจะใช้มรกตเจียระไนเหลี่ยมมาฝังเรียงเป็นแถวนะครับ ฝังแบบไร้หนาม งานฝังแบบนี้ดีนะครับ ดูประณีต ส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี หน้ากว้างต่างหูเวลาขึ้นหูก็จะได้ หน้ากว้างกำลังสวยพอดีพอดีแบบนี้เลย พี่ๆหลายท่านนะครับที่ชอบงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์ที่ใช้งานได้จริง ต่างหูมรกตชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่า CF น่ากดสั่งซื้อมากๆเลยครับ ต่างหูดอกพิกุลนพรัตน์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกแบบไม่รองซับ 2 เม็ดนะครับ น้ำหนักรวม 8.73 กรัม หน้ากว้าง 1.4 คูณ 1.4 เซนติเมตร ราคาขาย 29,500 บาท งานสวยๆหวานๆสำหรับงานต่างหูนพรัตน์นะครับ พี่ๆนะครับที่กำลังมองหาซื้ออยู่ชิ้นนี้นะครับ เรามาดูดีเทลของชิ้นงานกันดีกว่า ตัวเรือนเป็นตัวเรือนดอกพิกุลนะฮะ แล้วก็ใช้ทับทิมมาประดับอยู่บนเรือนยอด เพื่อให้สะดุดตาแล้วก็ประดับด้วยบริวาร พลอยนพรัตน์ส่วนเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกเนี่ยแบบไม่รองซับแวววาวดีครับ สภาพของชิ้นงานก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขนาดเวลาใส่ขึ้นหู ใช้งานได้จริง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ใส่ติดหูได้ในหลายๆโอกาสนะครับ รวมถึงการใส่ทำงานและแม้กระทั่งใส่ออกงานก็สามารถทำได้ งานดีมาในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ แหวนทับทิมพม่าแถวเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 5.44 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขายเพียง 12,900 บาท สวยนะครับ แล้วก็เป็นงานเก่าที่คลาสสิก รีบ F มาเลย เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ตัวเรือนพิจารณานะครับ ที่ตัวเรือนดูความหวานมีการฉลุลายด้านหน้านะครับ เป็นลายพันพฤกษา งานสวยแล้วก็มีความละเอียดละออนะครับของชิ้นงาน ส่วนทับทิมพม่าจะเป็นทับทิมสีชมพูหวานฉ่ำนะครับ เรียงเป็นแถวสะดุดตาแล้วก็ใส่ง่าย วงนี้นะครับจะใช้เองหรือซื้อฝากนะครับ คนที่พี่ๆรักให้เป็นของขวัญก็ได้ งานดีมาในราคาเบาๆ ได้ความเก่าความคลาสสิกให้เราได้ชื่นชมไปยาวนานเลย งานแบบนี้น่าซื้อน่าใช้น่า F CF เลยครับ ต่างหูเรือนฉัตรดอกพิกุล3สีงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมมรกตและเพชรซีแบบรองซับ น้ำหนักรวม 5.23 กรัม หน้ากว้าง 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 13,900 บาท งานสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ เป็นงานเก่าครับ มาดูที่ความสมบูรณ์กันก่อน ตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นเรือนพุ่มฉัตรประดับเป็นลายดอกพิกุลนะฮะ แล้วก็ตัวอัญมณีที่ประดับโดยรอบเรียงชิดละเอียดดี แล้วก็เป็นเรือนพุ่มแน่นๆนะครับ ที่สำคัญเลยขนาดสวย ไม่ใช่ต่างหูคู่เล็กจิ๋วนะครับ อันนี้ฮะพี่ๆเห็นไหมครับ ใส่ขึ้นหูเห็นชัด เป็นเรือนพุ่มที่ เรียกได้ว่านานๆได้มาทีนะครับสำหรับต่างหู3สีที่เป็นเรือนพุ่มฉัตรแบบนี้ แล้วก็ขนาดแบบนี้ ที่สำคัญราคาดีเบาๆ น่า F จริงๆ กดจองมาเลยครับ แหวนพญานาค3สีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกนะครับ แบบรองซับ น้ำหนักรวม 23.31 กรัม ขนาดแหวน 58 ราคาขายนะครับ 55,900 บาท สวยมากๆ แล้วก็เป็นงานแหวนพญานาคองค์ใหญ่นะครับ ให้เราเนี่ยใส่เรียกทรัพย์เรียกโชคลาภกันเลย พญานาคนะครับก็เป็นงานกล มีส่วนที่เป็นลิ้นสามารถที่จะขยับได้ งานโดยรวมเป็นงานที่มาในสภาพที่ดี พร้อมใช้งานนะครับ ส่วน สีของทองนะครับที่ พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีเดิมเลย คือสีของเขาจะสุก ปลั่งสวยนะครับ แล้วก็เข้ากันมากๆกับตัวเรือพญานาคแบบนี้ เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วได้ความกว้างเห็นชัดเนี่ยฮะ ใส่ขึ้นหน้านิ้วต้นก็จะได้หน้ากว้างเห็นชัดจัดเต็ม ราคาดีครับ แล้วก็แหวนวงนี้ย้ำอีกทีเลยว่าขนาด 58 สามารถเพิ่มขนาดนะครับ โดยการยืดออกได้เล็กน้อยประมาณ 1-2 เบอร์ พี่ๆที่กำลังมองหาซื้ออยู่ CF ได้เลยนะครับ ข้อมือทับทิมแถวประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% นะฮะประดับด้วยทับทิมพม่าแล้วก็เพชรกุหลาบ112เม็ดรวม56ตังค์น้ำหนักรวม 43.61 กรัมความยาวสร้อย 18.2 เซนติเมตรราคาขายคุ้มมากๆเพียง 99,500 บาท แค่ตัวทองก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับชิ้นงานเนี่ย สวยแล้วก็ประณีตมากๆพิจารณากันที่ตัวเรือนก่อนตัวเรือนสภาพดีไม่บุบบี้แล้วก็ทับทิมพม่านะครับเจียระไนเหลี่ยมสีชมพูหวานๆนำมาจัดเรียงเป็นแถวแบบฝังสอดไร้หนามนะครับซึ่งงานฝังแบบนี้ต้องใช้ช่างที่มีความประณีตแล้วก็ความชำนาญงานนี้สวยเนียบกริบเหมาะกับการที่จะเป็นข้อมือแบบเป็นชิ้นเป็นอันใส่ยังไงก็สวยใส่ยังไงก็ดูดีแบบผู้ดีเก่าเลยครับสำหรับตัวสายสร้อยแบบนี้ตัวล็อกมาในสภาพที่ดีนะครับตัวล็อกเป็น ตัวล็อกที่แข็งแรงดีต้นกับนิกเช็คแล้วนะครับส่วน ตัวเรือนก็อย่างที่พี่ๆเห็นเลยใส่ง่ายเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเวลาใส่ขึ้นข้อมือนะครับจะดูสวยแล้วก็ดูจัดเต็มประมาณไหนเนี่ยครับ เป็นสี Vivid Pinkish Red ก็คือเป็นทับทิมพม่าสีท็อปนะครับสี Vivid สวยตะการตาเล่นไฟน้ำหนักดีงานเก่าเนี่ยใช้ทองเยอะเน้นความแข็งแรงนะครับแล้วก็เวลาใส่ขึ้นข้อมือเห็นชัดจัดเต็มมากๆงานแบบนี้สวยแล้วก็เทียบขนาดกับข้อมือต้นนะครับสวยกำลังพอเหมาะพอดีเลยข้อมือเส้นนี้อยากให้พี่ๆมีไว้จริงๆยิ่งถ้าพี่ๆนะคะเป็นคนชอบงานทับทิมอยู่แล้วชอบงานประณีตประณีตนะครับชิ้นนี้น่า CF มากๆครับคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจต้นกับนิกในทุกๆคลิปนะครับวันนี้ มีของสวยๆนะครับถ้าพี่ๆชอบชิ้นไหนเหมือนเดิมเลยสามารถที่จะ แคปรูปภาพนะครับแล้วก็สั่งซื้อมาได้2ช่องทางช่องทางแรกทาง LINE นะครับเพิ่มเพื่อนกันมาที่ LINE ID @boonpitak @boonpitak มีตัว @ นำหน้าก่อนนะครับหลังจากนั้นก็โทรเข้ามาได้นะฮะสำหรับช่องทางเร่งด่วนที่เบอร์นะครับ 081-628-9156 นะครับต้นกับนิกจะเป็นผู้รับสายแล้วก็ให้รายละเอียดด้วยตนเองวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์อีกทีนะครับเราพบกันครับบ๊ายบาย